เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ Iron คอท ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Age of Civilization สองนะครับ ก็ตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะยังงงๆนะครับ เอ๊ะทำไม map มันแปลกๆ อันนี้คือ mod นะครับ mod นี้ผมไป ดาวน์โหลดนะครับมา ความจริงเป็น mod ของ World War ทู นะ ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นเป็น Cold War นี่ เพราะว่าผมทำเองนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย เวียดนามนะครับสู้กับฝรั่งเศส ส่วนประเทศจีนก็เกิดสงครามกลางเมืองครับผมนะ โอ้โห ระหว่างจีนแดงกับจีนเอ่อ จีนแดงเผด็จการ แล้วก็ จีนก๊กมินตั๋งเผด็จการเหมือนกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว สู้ไปเพื่ออะไรนะครับผม โอเค ส่วนเรานะครับคือประเทศไทยนะครับ ประเทศเล็กๆใน เอ่อเอเชียนะครับ ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่รักอเมริกาซะด้วยแหม่ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่า เอ่อ mod นี้ที่ผมทำมาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันนี้คือผมทำเองหมดเลยนะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะเวียดนามมันจะชนะยังไงวะ ถ้าใครเคยดูคลิปเอ่อของพระเจ้าตากนะครับ ท่านผู้ชมคงก็จะเข้าใจแล้วนะครับผม <laughs> ส่วนประเทศจีน ประเทศจีนนี่ เรามาดูประเทศจีนกันดีกว่านะครับ ว่าจีนเนี่ยใครมันจะชนะ โอ้โหขณะนี้นี่จีนแดงบุกเข้ามานะครับ จีนก๊กมินตั๋งพยายามดันนะครับ ก๊กมินตั๋งคือสีน้ำเงินนะ จีนแดงคอมมิวนิสต์คือสีแดง แล้วดูเหมือนว่า จีนแดงนะครับจะเป็นฝ่ายรุกเข้ามา อ้าว ตอนนี้จีนแดงตรงนี้ครับถูกล้อมไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห จีนแดงถูกแบ่งครับ ตรงถูกล้อมตรงนี้ เอาละครับ จีนแดงจะเป็นฝ่ายแพ้หรือเปล่ารอบนี้ เฮ้ย ตามประวัติศาสตร์จริงเนี่ย เอ่อ จีนคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายชนะนะครับ จีนเหมา จีนแดงเนี่ย แต่ในเกมนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใครจะชนะ เฮ้ย เป็นไปได้ครับ เอาแล้ว จะชนะแล้วครับผม จีนแดง อ่า โดนดันกลับครับ โอ้โห เฮ้ย สู้เขาดิ คอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์สู้เขาหน่อย อย่าถอยดิเพื่อน โอ้ คอมมิวนิสต์ถอยครับ เอาถอยไปแล้วครับ ขึ้นเหนือแล้ว เฮ้ย รอบนี้ก๊กมินตั๋งจะชนะเหรอ เอา ท่านผู้ชม รอบนี้จีนก๊กมินตั๋ง เอา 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 เอาจีนแดงกลับมาอีกแล้วครับ จังหวะนี้ เอาว่ะ เอาว่ะ มาครับ เอาถอยอีกแล้ว จะเอายังไงกันแน่เนี่ย ผมว่าก๊กมินตั๋งชนะ <laughs> รอบรอบนี้ เอา เอาถอยอีกแล้ว เอาคอมมิวนิสต์อะไรวะ เฮ้ย จะ จะสู้ก็สู้มันสุดๆหน่อยดีเพื่อน เออ อย่างนั้นแหละ ดัน ดัน ดันอีก ดันอีก นั่นแหละ สวยงาม อีกนิดนึง จะชนะแล้วเพื่อน อีกนิดนึง เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม จีนคอมมิวนิสต์นะครับเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ จีนก๊กมินตั๋งนะครับ หนีไปอยู่ที่เกาะเอ่อไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิป คลิปสอนทำอีเวนต์ อี พี สองน่าจะมานะครับ มาดูกันนะครับว่าทิเบตตอนนี้นะครับหลังจากที่จีนแดงชนะไปทิเบตก็ได้ทำสงครามกับ จีนแดงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าระหว่างทิเบตกับจีนเนี่ยใครจะชนะ ท่านผู้ชมก็คงรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าใครจะชนะผมไม่น่าถามเนาะอืม โอเคนะครับทิเบตโดนดันมาเรื่อยๆครับโดนดันมาเรื่อยๆแล้ว ผมที่เล่นเป็นไทยนี่ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย <laughs> ดูดูคนอื่นรบกันก็มันพอละ เออ เอาทิเบตเหลือตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับทิเบต ทิเบตเรียบร้อยทิเบตหาย ส่วนที่เวียดนามนี่ก็สงครามก็ยังดำเนินต่อไปนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมเวียดนามก็คงสู้ฝรั่งเศสจนกว่าจะถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ชนะไปนะครับ ญี่ปุ่นว่าไงครับตอนนี้ญี่ปุ่นนี่เป็นฝั่งเดียวกับอเมริกานะเออเดี๋ยวเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เกาหลีเหนือจะสู้กับเกาหลีใต้นะครับอืมส่วนจีนอีเวนท์ที่ผมเซตไว้ก็มีแค่นี้แหละครับอืมแล้วเรามาดูสงครามเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามนี่จะเป็นอะไรที่ยาวมากนะครับถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เลยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าประเทศไทยของเราจะสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่า ผมว่าต้องได้แหละอืมถ้าไม่ได้ก็ ก็แค่ก็แค่ไม่มีประเทศไทยนะครับอืมแค่นั้น เอาละเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่สงครามเวียดนามระหว่างเวียดนามเหนือนะครับ กับฝรั่งเศสมันจบเลยดีกว่าโอเคตัดภาพไปครับ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาใน เดือนมาร์ชนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่แรกผมว่าผมจะตัดภาพไปตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เลยนะตอน เวียดนามชนะสงครามฝรั่งเศสอินโดจีน แต่ว่า อยู่ดีเกาหลีเหนือประกาศสงครามกับจีนครับ เอ่อ ถ้า เกาหลีเหนือไม่ประกาศสงครามกับจีนเนี่ย ปีอ่าสักเดือนจูนนะครับก็คือเดือนมิถุนา มันจะประกาศสงครามกับเกาหลีใต้ ผมว่าอีเวนต์ของผมที่วางไว้พังหมดแล้วครับ <laughs> และตอนนี้นะครับเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะครับระหว่างฝ่ายนาโต้แล้วก็ ฝ่าย สนธิสัญญาวอร์ซอนะครับอืม ประเทศไทยก็อยู่อย่างสงบไปก่อนนะครับ ฮะทำไมพม่าทำสงครามกับอินโดนีเซียวะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับตัดไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า กันเลยดีกว่านะครับโอเคไป เอาละครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดมาในเดือนเอพริลนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว ก็ถือเป็นระยะเวลานะครับผม หก ปีแล้วหลังจากเหตุการณ์ อ่า ที่ผมตัดมา และผมคิดว่าผมจะไม่ทำต่อไปละ <laughs> อีวงอีเวนท์ที่ผมจัดไว้มันมั่วไปหมดเลยนะท่านผู้ชม เอ่อ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าทีละ step นะครับว่า หก ปีที่ผ่านไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มจากที่ยุโรปครับ อืม เยอรมนีนะครับผม รวมชาติกันเรียบร้อยแล้ว โปแลนด์นะครับ กลายเป็น Republic of Poland สหภาพโซเวียตครับผม อือหือ โดน โดนไอ้พวกตะวันตกนะครับ หวบไปอย่างเยอะ ประเทศจีนนะครับ เกาะไต้หวันได้ยกพลขึ้นมาล้างแค้น เอ่อ จีนคอมมิวนิสต์นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจีนคอมมิวนิสต์นะครับ โดนอินเดียบุกซะด้วย แต่ผ่านไปไม่นานนะครับ อินเดียก็บุกจีนก๊กมินตั๋งอีก เอ่อ <laughs> เกาหลีใต้ครับ สู้กับเกาหลีเหนือ จนเกาหลีเหนือแพ้ไปนะครับ ร่วมด้วยกับ อ่า ฟิลิปปินส์นะครับ ที่มาโจมตีเกาหลีเหนือด้วย อ่า จีนเหลือแค่นี้นะครับ จีน เอ่อ <laughs> คอมมิวนิสต์ ส่วนสหภาพโซเวียตนะครับ ก็แตกมาเนาะ ประเทศไทยก็รบกับพม่านะครับ อืม ปกติแล้วถ้าไทยรบกับพม่านะครับ ไทยจะแพ้ แต่ว่ารอบนั้นนะครับ อ่า จำได้ว่าอังกฤษนะครับ ทำสงครามกับพม่าด้วย ทำให้ไทยเนี่ย มีกองกำลังมากพอที่จะใช้สู้กับพม่า ทำให้พม่าเนี่ยต้องขึ้นนะครับ ไปรบกับจีนด้านบนนะครับ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะสงบศึกกันแล้ว อินโดจีนนะครับ เวียดนามตรงนี้นะครับ ได้แยกตัวนะครับ ผมออกมาจากเวียดนามหลักนะครับผม เนื่องจากอะไรผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ส่วนลาวกัมพูชา แล้วก็อันนี้ก็สู้รบกันไปนะครับผม ตอนนี้นี่ turn เนี่ยมันเดินช้ามากนะครับ กว่าจะผ่านไปแต่ละ turn เนี่ย ดูครับ โอ้โห แล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์นะครับ จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย อินโดนีเซียก็ได้รับเอกราชเรียบร้อยแล้วนะครับ รบกับไทยซะด้วยนะแม่ โอเคนะครับ ผมว่าคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เอ่อ <laughs> แคนาดามายึดตรงนี้นะครับผม อืม สุดจัดนะครับ สุดจัด เอาล่ะ ผมว่าคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ สวัสดีครับผม มันจะปั่นป่วนเกินไปนะ เออ ถ้า ถ้าปล่อยไว้